ฉันเป็น CEO บริษัททำสื่อนะคะ แล้วก็เราทำงานทั้งทีวีวิทยุ PR Event แต่ว่างานศาสนาเนี่ยดิฉันเป็นอาสาสมัคร ช่วยทำงานประชาสัมพันธ์ที่เสถียรธรรมสถานมา 9 ปีค่ะ
โอ้แล้วทุกครั้งเราจะมีผู้ที่ร่วมชมในห้องส่งวันนี้มาจากสถาบันนิด้าคณะบริหารธุรกิจนะครับขอบพระคุณครับ เอาละมาเอาเริ่มต้นเลยดีกว่าเหตุอันใดถึงมาทำเนี่ยธุรกิจอย่างนี้
ผมเริ่มเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ
10 ปีที่แล้วไปทำอะไรอยู่ครับ
ผมประกอบธุรกิจเป็นโรงงานอุตสาหกรรมฉีดพลาสติกส่งนอกครับ
ไม่เกี่ยวกับทางวัดเลย
ไม่เกี่ยวครับ
แล้วยังไงมาเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจสังฆภัณฑ์ล่ะครับ
ประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว
ครับ
พวกสื่อของท่านเนี่ย
อ้าวของผมเหรอทำไมฮะ
ครับ มีการออกข่าวโจมตีพระเดินห้างนะครับ
เอาแล้วพระเดินห้างจริงป่ะล่ะ
ก็มีพระหนุ่มเณรน้อยที่บวช9 วัน 10 วันไปเดินซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันครับแต่ว่าพระอาวุโสหลวงพ่อทั้งหลายไม่รู้จักห้างไม่เข้าห้างครับ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยผมเป็นคนต่างจังหวัดก็ เกิดอยู่กับวัดเรียนโรงเรียนวัด เมื่อเกิดเหตุโจมตี ลงข่าวกันอย่างนี้ ทำให้ผมได้สติว่า2,500 กว่าปีเนี่ยทำไมไม่มีศูนย์รวมที่ขายของสำหรับชาวพุทธ
เอาละ
อย่าง เป็นทางการ
แล้วคุณสกลคิดว่าทำไมไม่มีอ่ะ
ก็เพราะไม่มีใครคิด ครับไม่มีใครที่มีวิชั่นที่มองอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจศึกษาหาความรู้
ทำไมไม่มี
เพื่อที่จะเปิดห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกในประเทศไทยให้ได้ มีของมากกว่า 5,000 รายการครับ หลายแสนชิ้นให้เดินเลือกได้อย่างจุใจเลยครับ
เรียกได้ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่ครบวงจรจริงๆ มีที่จอดรถกว้างขวาง แอร์เย็นสบาย และยังได้รางวัลประกาศเกียรติคุณจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย นอกจากนี้ภายในห้างยังจัดวางสินค้าเป็นหมวดหมู่เพื่อความสะดวกในการเลือกซื้อของลูกค้า เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ว่าแต่ว่าไอ้ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ของทำบุญนะครับ เขายังรับจัดงานพิธีทางศาสนาอีกด้วย
มองบรรยากาศห้างสรรพสินค้านี้ มีแต่เครื่องที่จะเป็นเครื่องบุญหมดเลยผมก็จะบอกว่าอะไรเลยฮะบอกว่าคนที่มาที่นี่เนี่ย ไม่มีใครมาดูดูดูแล้วก็กลับ
น้อยคนครับ
ถ้ามารับรองควักปัจจัยแน่นอน
คือตั้งใจมาซื้อจริงๆครับที่มานี่
มีใครจะมาแล้วมาเดินเที่ยวมาดูดู ได้บุญแล้วกลับอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่
คือหมายถึงว่าคือเข้ามาไม่มีใครมาชมนกชมไม้
มานัดพบกันที่นี่ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีการนัดพบกันหรอกครับ และก็ไม่ได้มีแต่ขายของทำบุญเท่านั้นนะครับ
รับจัดงานบุญทุกประเภทด้วยเหรอ
ครับ
ผมอยากจะบวชลูก
ปรึกษาได้ครับ
โอ้โห
เรารับจับทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน
ทำบุญวันเกิดทำบุญบริษัททำบุญสำนักงาน
ครับ ครับ
นะฮะตั้งศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะฮะเรื่องบวชเรื่องแต่งรวมทั้งรับจัดงานศพครบวงจรด้วยครับ
หมดเลย ครับ งานศพครบวงจรแปลว่าอะไรส่งขึ้นสวรรค์เลยหรือไง
เกิดยัน
ถูกต้องครับ
ฮะ แปลว่าอะไร
เราไปรับศพให้ จัดหีบศพให้ถูกต้องครับ
อ๋อตั้งแต่รับศพเลย ฮะฮะ
เรามีตั่งสำหรับรดน้ำศพจัดพิธีรดน้ำศพมีการขอขมามีการทำบันไดสวรรค์ให้ แล้วก็
เบิกโลง
เบิกโลงมัดตาสังจัดพิธีการบรรจุศพอย่างสมบูรณ์ครับ
โอ้
เขาประทับใจครับ
โอ้
งานของเรานี้จบงานแล้วมีคนอยากตายตามหลายคนเลยครับ
เวลานี้ใครอยากจะตายแล้วขึ้นสวรรค์ชัดๆมาหาคุณสกลเลยโอ้เห็นป๊บอยากตายตามเลยปีติขนาดนั้น
เอาเลยครับพี่เอาครับถึงพี่จะจัดงานดีแต่ผมก็ยังไม่อยากใช้บริการหรอกครับ
คือถ้าตายแล้วลูกหลานทำให้ได้อย่างนี้อยากจะตาย แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้อย่างนี้หรือเปล่า หลวงพ่อชมเจ้าภาพ
ครับ
ว่าคุณกตัญญูมาก ทำให้คุณแม่ได้ดีอย่างนี้เขาก็บอกหลวงพ่อครับ ไม่ใช่ฝีมือผมครับผมใช้บริการของห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ครับ
อย่าลืมว่าจะมีผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพิธีด้วยนะฮะ
อาจารย์ประมวลครับ
จบปริญญา7ประโยคแล้วครับ
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเขตอุดมศักดิ์หาดไซรีครับ
โอ้โหเป็นใครก็ต้องอึ้งครับยืนคุยกันตั้งนานที่แท้ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสนี่เองครับ
โอ้ท่านเจ้าอาวาส ทำงานตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วทำไมท่านไม่อยู่ต่อล่ะครับ
อยากสึกครับ
แล้วทำไมถึงอยากสึกล่ะครับ
ก็มันอยากสึก
อ๋อมันอยากสึกอ๋อครับครับ
ก็มันอยากสึกอะโยม
หน้าที่หลักที่อยู่ที่ห้างนี้หรือว่าจะไปจัดงานต่างๆเนี้ยของอาจารย์เขาทำอะไรฮะ
เป็นที่ปรึกษาเพราะท่านเป็น พระสงฆ์
ครับ
ผู้ใหญ่มาก่อน
ครับ
ท่านก็รู้ขั้นตอนพิธีการปฏิบัตินะฮะตามแนวของศาสนพิธี
เดี๋ยวช่วงสองท่านจะอยู่ต่อใช่ไหมฮะ
อยู่ฮะอยู่ครับอยู่ให้ซักได้ครับ
ผมจะถามเรื่องการตลาดของพระ
มีการตลาดของพระด้วยเหรอครับแค่เริ่มต้นก็น่าติดตามแล้วล่ะครับคืนนี้
แต่นี่จุดเด่นที่จะทำให้เราได้ ดีกว่าหรือคนอื่นที่ต้องมาใช้บริการที่นี่
ครับ
มันจะเป็นจุดไหน
จุดของการอำนวยความสะดวกครับ ครบวงจรครับที่โน่นอาจจะได้แต่สินค้าแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่พิธีผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ได้เลย
แต่ที่นี่ได้หมดเลยครับ
เฉพาะจัดงานบุญนี่กี่งานแล้วฮะ ประมาณ
ประมาณ60 งาน
โอ้โห
นะครับ 60งาน
ที่บอกว่ารายได้หลักมาจากการ walk in เข้ามาซื้อแต่ว่ายังไม่ได้จัดจริงๆจังมี60 งานเข้าไปแล้วเหรอ
ครับ60 งานก็ถัวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทต่อ1ราย
รายได้ไม่ธรรมดาจริงๆครับมาถึงตอนนี้ก็ได้เวลากรรมการซักถามถึงตัวธุรกิจในปัจจุบันแล้วล่ะครับ
ทราบจากข้อมูลว่าตอนลงทุนเนี่ยลงทุน 20 ล้าน แล้วก็เป็นต้นทุนในการสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสัก10 ล้านทำไมถึงเลือกลงทุนแบบนั้นล่ะคะเพราะมันมีวิธีเช่าที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันต่ำกว่านี้ถูกไหมคะทำไมถึงใช้แบบ
อ๋อไม่ลงทุน ลงทุนมาเลย
invest ตุ้มลงไปเป็นก้อนเลย
เพราะอะไรครับคุณสกล
10 ล้านเนี่ย
เหตุปัจจัยจริงๆนะครับ ผมและทีมงานไม่เคยทำสังฆภัณฑ์มาก่อนในชีวิต
ค่ะ
เราปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาเพื่อนฝูงปรึกษาคนที่ทำสังฆภัณฑ์ เขาแนะนำให้ ผมเปิดห้อง หนึ่งห้องครับ
ไปเช่าก็ดี
แต่ก่อนที่จะเปิดห้องหนึ่งห้องเนี่ย ผมคิดแล้วผมวิเคราะห์แล้วผมหาข้อมูลอย่างแท้จริงแล้วว่า มูลค่าการตลาดมันเท่าไหร่ แต่ทำไมผมต้องเปิดห้องหนึ่งห้องตามที่เขาแนะนำ ผมเปิดเพื่อเรียนรู้ครับผมเช่าเขาให้เช่า3
อ๋อเปิดไปเรื่อยนะ
ปีครับ เราก็เช่า3 ปีเพื่อเรียนรู้ว่าสังฆภัณฑ์มันคืออะไร คือเป้าหมายของผมผมจะทำห้างอยู่แล้วไงครับ
โอ้
ถ้าผมคิดเหมือนคนอื่นผมก็เป็นห้องแถวนะครับ
โอ้โห
แล้วคือหมายถึงว่าคุณสกลเนี่ยจะทำห้างตั้งแต่คนแนะให้ทำห้องแถวห้องแล้ว
มันละมันละมันละเอา
ไม่ใช่ครับก่อนหน้านั้นครับ
แล้วทำไมไม่ทำซะเลยล่ะฮะทำไมต้อง
เพราะไม่มีทุนครับและเรายังไม่ได้เรียนรู้ครับเราก็ต้องเรียนรู้ตัวสินค้าก่อนพิธีทางศาสนาให้ชัดเจนก่อนครับ
เห็นอะไรครับหลังจากทำแล้ว3 ปี
ผมเห็นก่อน3 ปีครับเห็นตอนที่มีข่าวต่อว่าพระเดินห้างครับ
เห็นอะไรครับ ฮะ
ผมก็เลยได้สติว่า ไม่มีห้างสังฆภัณฑ์
โอ
มีแต่ร้านโชห่วย
้
นะฮะ ผมน้อยใจว่าทำไมชาวพุทธภูมิใจในความเป็นพุทธไม่ได้เหรอ ทำไมมีห้างให้สมบูรณ์เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของชาวพุทธไม่ได้เหรอ
ซึ่งเป็นห้างสังฆภัณฑ์อย่างเดียว
พระพุทธศาสนารุ่งเรืองที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองไทยนะครับ 2,500 กว่าปีทำไมเราจะต้องไป
ขึ้นเร็วนะ
เข้าห้องแถวอย่างนั้นอ่ะต่างชาติเขาโกยเงินเราเป็นแสนล้านต่อปีฮะ
แม่ปรบมือปรบมือแม่ มันแล้วคุณสกลเอาให้เต็มที่3 ปีที่ผ่านมาสะใจไหมดูแล้วมันแนวโน้มได้ไหม
คุณสกลก็เลยทำห้างโมเดิร์นเทรดของสังฆภัณฑ์เลย
ใช่ครับ
คำถามคือ ในอนาคตถ้าขยายสาขาไปโชห่วยมิตายหรือจะยังไงอะ
เราไม่มีเจตนาอย่างนั้นเลยครับ
ไม่มีเจตนาใช่แต่ถ้าเกิดตายอ่ะ
ไม่มีใครสามารถกินรวบได้ครับ
แล้ววันหนึ่งโชห่วยบอกว่าสังก็ออกไปอะไรเงี้ยทำยังไง คุณบอกเนี่ยต่อไปห้ามเข้าจังหวัดนี้ สังฆเทศกาลห้ามกัดเราอยู่ไม่ได้คุณสกลจะทำไง
ส่วนอื่น
ทุนเราคงไม่พอหรือทุนจะมีมาผมก็คงตายไปก่อนแล้วครับท่านไม่ต้องกังวลครับ
คงขยายได้พอประมาณ
กู้แบงค์ได้
อะไรเป็นเหตุผลที่จะทำให้ผมต้องขับรถจากบ้านผมไปที่จรัญ13เพื่อซื้อของของที่ห้างคุณ
จุดเด่นของผมสรุปย่อๆ3ข้อครับ
ครับ
ข้อที่1ก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกของชาวพุทธ
ครับ
ในประเทศไทยหรือในโลกก็ว่าได้
ครับ
ข้อที่2ก็คือเป็นห้างที่มีผู้เชี่ยวชาญ รับจัดพิธีทางศาสนาทุกชนิดให้คำปรึกษาฟรีจะอยู่ที่ไหนก็โทรมาปรึกษาได้
ครับ ครับ
ข้อที่3ก็คือว่า เราเป็นห้างที่มุ่งดำเนินงาน ตรงนี้เพื่อนำรายได้มาทำนุบำรุงส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาครับ เพราะว่าเราคุยกันแล้ว
แต่ราคาก็ไม่ได้แพงเกินกว่า
มาตรฐานเดียวกันครับ
มาตรฐานเดียวกัน
ขายความครบครัน
ครับ
ขายความประทับใจ
ครับ
ขาย
จิตวิญญาณของความเป็นพุทธครับ
ฮะ
เราตั้งเป้าตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะทำอะไรในชีวิตที่เรามี ทุกวันเราได้ยินคำพูดว่าเด็กทุกวันนี้ไม่มีคุณธรรมไม่มีศีลธรรม แล้วเราได้แต่พูดไม่ให้ครับแต่เราให้ ห้องปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมีเด็กมีเยาวชนมีชาวพุทธมาปฏิบัติธรรมมาร่วมกิจกรรมที่นี่นับหมื่นคนแล้วครับ
ถ้างั้นถ้าผมถามว่า ห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ของคุณสกลเนี่ย
ครับ
ขายอะไรกันแน่
เราเกิดมาเพื่ออะไรทางศาสนาพุทธเราเกิดมาเพื่ออะไร
ใช้กรรม
หลวงปู่ใช้กรรมพิสูจน์กรรมหลวงปู่โตทำให้ดูสองกรรมจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว
อ๋อตกลงหลวงปู่โตที่เราได้ยินที่ตรงนี้คือสองกรรมเลยฮะโอ้แต่แรกผมนึกผมมีกรรมเดียว
ครับ
โอ้สองกรรมเลย
กรรมอะไรฮะกรรมดีใช่ไหม
โอ้
เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นที่จะทำครับเราเอาบุญเป็นตัวตั้งครับ
ปริศนาธรรม ครับ
ชั้นสองเป็นที่พำนักสงฆ์สงฆ์ที่เดินทางมาปฏิบัติภารกิจจากต่างจังหวัดมาพักที่เราเป็นพันรูปแล้วครับ
โอ้โห
ทุกคนที่ซื้อของที่เราได้ร่วมถวายที่พักสงฆ์กับเราได้ร่วมถวายภัตตาหารเช้าเพลกับเราด้วย
ถ้าคุณสกลอยากให้คนมองห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์ของคุณสกลเนี่ยอยากให้เขามองยังไง
อิ่มบุญอิ่มใจต้องไปสังฆภัณฑ์ครับสังฆภัณฑ์เนี่ยสวรรค์ของคนทำบุญเลยครับ